สวัสดีค่ะ พบกับช่องมิลา Channel วันนี้นะคะเรามารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ ธิดาออร่าไวท์มิลกี้โลชั่นนะคะ เป็นครีมบำรุงผิวหลังอาบน้ำ มันต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราไม่ได้เป็นตัวแทนหรือว่าไม่ได้เป็นไม่ได้รับอะไรมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ เราก็เป็นผู้บริโภคที่เออแบบว่าอยากจะใช้สินค้าเห็นว่ามันเออมันมันดีจริงไหม มันเป็นครีมอาบน้ำ หรือเป็น บี บี พอกผิว เขาบอกว่ามันเทา เขาบอกว่ามันเหนียว แล้วก็เอออยากจะมาทดลองใช้ดู ส่วนตัวใช้ตามวิธีหลังกล่องนะคะ ที่เขาให้มาไม่โอเคนะคะทุกคน เราก็เลยไปใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่า ไอ้วิธีหลังกล่องที่เขาให้มา แล้วก็วิธีส่วนที่เราทดลองมันเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลย หลังจากที่เราไป พิสูจน์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูผลลัพธ์นะคะ ข้างนี้ก็คือข้าง ข้างที่ ข้างที่ใช้มิลกี้นะคะ แล้วก็ข้างนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าราดน้ำเปล่าแล้วก็ถูสบู่เฉยๆนะคะ แตกต่างไหมทุกคน แต่ว่า ในกล้องนะมันแตกต่างนะ แต่ ของจริงอ่ะมันแตกต่างนะ ตัวเนี้ย จะให้งานผิวใส เออ มันใสจริงๆอ่ะทุกคน เห็นไหม ถ้ามองมองดูแบบนี้มันก็ มันแตกต่างไหม ถ้าใครบอกว่าแตกต่างช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ อืม เราว่ามันแตกต่างอยู่นะทุกคน อืม ดู ดูกำปั้ม ตัวเนี้ย มันก็ยังเป็น เป็นผิวปกติอะ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นงานผิวแบบ มันจะออกสว่างสว่างอะ เราว่ามันโอเคนะ ถ้าเกิดว่า เราใช้วิธีที่สองนะ ก็คือผสมไอ้ตัวเนี้ย ใช้ผสมกับสบู่นะคะ นี่นี่นี่ของของไอของจริงมันจะเป็นประมาณเนี้ย เออ อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เออ มันได้อยู่ หลังจากที่ใช้มาแล้วนะทุกคนก็เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราไป พิสูจน์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูผลลัพธ์นะคะ ข้างนี้ก็คือข้าง ข้างที่ ข้างที่ใช้มิลกี้นะคะ แล้วก็ข้างนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าราดน้ำเปล่าก็ถูสบู่เฉยๆนะคะ แตกต่างไหมทุกคน แต่ว่า ในกล้องนะมันแตกต่างนะ ไอ ของจริงอ่ะมันแตกต่างนะ ตัวเนี้ย จะให้งานผิวใส เออ มันใสจริงๆอ่ะทุกคน เห็นไหม ถ้ามองมองดูแบบนี้มันก็ มันแตกต่างไหม ถ้าใครบอกว่าแตกต่างช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ อืม เราว่ามันแตกต่างอยู่นะทุกคน อืม ดู ดูกำปั้ม ตัวเนี้ย มันก็ยังเป็น เป็นผิวปกติอะ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นงานผิวแบบ มันจะออกสว่างสว่างอะ เราว่ามันโอเคนะ ถ้าเกิดว่า เราใช้วิธีที่สองนะ ก็คือผสมไอ้ตัวเนี้ย ใช้ผสมกับสบู่นะคะ นี่นี่นี่ของของไอของจริงมันจะเป็นประมาณเนี้ย เออ ประมาณเนี้ย เออ มันได้อยู่ หลังจากที่ใช้มาแล้วนะทุกคนก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวให้ผ่านนะคะ มิลกี้โลชั่น ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับคนที่บอกว่ามันเหนียวหรือว่า มัน เป็นคราบอะ เราก็ลองเอาผสมสบู่ลองดู เราก็คิดว่า เออ แบบนี้เราก็ว่ามันโอเคอะ โอ้มันก็ให้งานผิวๆดี แล้วกลิ่นกลิ่นมันหอมด้วยนะคะ ตัวเนี้ย หอมมาก อ่า มิลกี้โลชั่นที่ไป ทดลองมาเมื่อกี้นี้นะคะ คือจะบอกว่าวิธีที่เขาให้มาน่ะ คือเรามาทำตามแล้วมันขาวก็จริง แต่ว่ามันเหนียว มันเหนียวแล้วทีนี้มันติดขนแล้วมันเทา มันเราไม่เราใช้แล้วเราไม่สามารถจะใช้ชีวิตประจำวันได้แหละ แต่ว่าคือเราใส่เสื้อผ้าไปอะเราต้องกังวลว่ามันจะติดเสื้อติดผ้าเราใช่ไหม ก็คือ เราไปทดลองมาแล้วเนาะ ก็คือวิธีที่สองก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็ผสมสบู่ แล้วก็พอกทิ้งไว้สามนาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออก ล้างออก แล้วก็ มันจะได้งานผิวๆนะ อืม โอเคอยู่ได้อยู่นะ ไปตามกันเลยค่ะ ส่วนตัวให้ผ่านนะคะ ใช้วิธีนี้ มิลกี้โลชั่นนะคะ สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วแล้วมันเทาอ่ะ แล้วก็ไปดัดแปลงเนาะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่เห็นผล แล้วก็คือ จะจะทิ้งมันจะจะไม่ใช้มันเลย แล้วก็ ส่วนตัวว่ามันโอเคนะ ทั้งหอม ทั้ง เปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการใช้นะ ใครที่ชมคลิปจบแล้วนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หรือว่าอยากให้รีวิวแบรนด์ไหน หรือว่าดัดแปลงวิธีการใช้อะไรก็ ทักมาบอกได้นะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลย